ตอนนี้เนี่ยวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย จะว่าไปแล้วเรามีทางเลือกยังไงบ้างครับ ตอนเนี้ยที่ประชาชนได้
วัคซีนโควิดสิบเก้า มีอะไรบ้างเอ่อจริงๆตอนนี้เรามีขึ้นทะเบียนในไทยเนี่ยหกตัวนะครับแต่ว่าใช้จริงเนี่ยน่าจะมีไซโนแวคไซโนฟาร์มนะครับแล้วก็แอสตราเซเนกานะครับแล้วก็ไฟเซอร์นะฮะแล้วก็จอห์นสันจอห์นสันเนี่ยเอ่อคือได้ทะเบียนแล้วแต่ว่ายังไม่มาแล้วก็ตัวสุดท้ายคือโมเดอร์นาโมเดอร์นาเนี่ยได้ทะเบียนแล้วเช่นกันแล้วก็กำลังจะส่งมอบภายใน
ครับ อืม ครับ
น่าจะตุลานี้นะครับตามตามที่ทางตาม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 ที่เราทราบนะครับก็จะมีอยู่ประมาณหกตัวนะฮะซึ่งแต่ละตัวก็จะมี
อืม
วิธีการแตกต่างกันไปครับผม
ครับ
ค่ะ พอจะบอกได้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไงบ้างคะ
ซึ่งจาก
มันจะเป็นเรื่องของเทคนิคในการเตรียมแล้วก็ความสามารถของแต่ละวัคซีนอย่างกรณีของวัคซีนเชื้อตายก็จะให้วิธีการแบบนึงหลักๆก็คืออย่างเราสามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อความง่ายนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าวัคซีนแบบดั้งเดิมก็คือจะประกอบด้วยวัคซีนเชื้อตายวัคซีนเชื้อเป็นวัคซีนโปรตีนนะครับซึ่งพวกนี้ก็คือจะเจอในวัคซีนที่เราคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นไซโนแวคไซโนฟาร์มนะครับหรือว่าเออเป็นบารัสซึ่งตัวนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาทะเบียนนะครับหรือว่าของการเภสัชเองก็มีวัคซีนแต่ว่าจะไม่ได้ไม่ได้เชิงเป็นเชื้อตายซะทีเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นวัคซีนซึ่งใช้วิธีเป็นลักษณะเหมือนกับ
ครับ อือฮึ
ใช้สายพันธุ์ไวรัสซึ่งมีการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับให้มีความคงสภาพนะครับต่อสารเคมีมากขึ้นแล้วก็สามารถรักษาโครงสร้างเนี่ยเพื่อที่จะกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงมากกว่าวัคซีนเชื้อตายโดยปกติได้ผมอธิบายประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าไม่อยากใช้ศัพท์เทคนิคนะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่าง
ครับ แล้วจุดเด่นครับ
ครับผม
จุดเด่นมันคืออะไรอะครับ
จุดเด่นของ
ครับของเชื้อตาย
ของไวรัสของวัคซีนเชื้อตายจุดเด่นเลยก็คือมันเป็นของที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เราแต่อ้อนแต่ออกนะครับเป็นแบบเด็กน้อยแล้วก็อยู่ในวัฏจักรของการฉีดวัคซีนเนี่ยมาเป็นเวลาอย่างน้อย
ใช่ครับ อืม อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี่ยจะมีเรื่องของโปรไฟล์หรือว่า character ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนี่ยเป็นเลิศคือดีมากนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือว่ามันจะสร้างตัวภูมิคุ้มกันชนิดที่เป็นอ่าเป็นภูมิคุ้มกัน
ครับ
humoral ภาษาไทยเรียกภูมิคุ้มกันอะไรเนาะน้ำเหลืองนะฮะก็จะเป็นภูมิคุ้มกันน้ำเหลืองเนี่ยซึ่งมีปริมาณอาจจะต่ำกว่าวัคซีนยุคยุคใหม่นะครับแล้วก็
ครับ อืม
การกระตุ้นตัวภูมิคุ้มกันในเซลล์นะฮะโดยเฉพาะ ตัว ซี ดี แปด ผมก็จะใช้ เป็นเป็นเป็นประเภทหนึ่งของเม็ดเลือดขาวเนี่ยต่ำเตี้ยมากอันนี้คือข้อเสียซึ่งเป็นข้อเสียคลาสสิกของของกลุ่มแรกเลยนะครับแต่
ครับ อืม
อืม
พอมีการกระโดดพัฒนามาเป็นวัคซีนกลุ่มสองเนี่ยซึ่งก็คือวัคซีนที่ใช้วิธีของการเอาสารพันธุกรรมหรือว่า nucleic acid เนี่ยเข้ามาตัวเนี้ยมันจะเกิดความต่างละเพราะว่ามันจะมีอยู่ประมาณสามแพลตฟอร์มนะครับสามวิธีการตัวแรกที่เราคิดคิดกันนะฮะก็คือตัวไวรัสเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์เนี่ยก็คือการเอาไวรัสมีชีวิตนะครับอย่างกรณีของบริษัท AstraZeneca เนี่ยก็คือใช้เวกเตอร์ที่มาจากเวกเตอร์จริงๆคือพาหะนะครับแปลเป็นไทยคือเวกเตอร์เนี่ยที่มาจากตัวชิมแปนซีหรือลิงชิมแปนซีได้มาจากอุจจาระนะฮะแล้วก็เอาไวรัสเนี่ยมาตัดต่อตัดตัดดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อที่จะใส่ตัวโปรตีนหนามเข้าไปในไวรัสแต่นั้นฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็กลุ่มสองที่เราคิดคิดกันอยู่ก็คือตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะฮะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็จะไปไปเป็นเทคนิคที่ปรากฏในวัคซีนอย่างน้อยคือสามยี่ห้อนะฮะก็คือวัคซีนโมเดอร์นา ไฟเซอร์
ครับ
แล้วก็ CureVac นะครับในอนาคตก็อาจจะมีเจ้าอื่นทยอยกันมา
อืม
เช่นเดียวกับของไวรัสเวกเตอร์เหมือนกันว่าจะมีอาจจะมี AstraZeneca นะครับ ปีหน้าอาจจะมี Johnson Johnson เพิ่มขึ้นมา แล้วอาจจะมี Sputnik V หรือ Sputnik Light ของกลุ่มกามาเลียรัสเซียนะฮะเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่หลากหลาย กลุ่มเนี้ยโดยทั่วไปมันจะสร้างภูมิคุ้มกันโดยรวมเนี่ยได้ดีกว่ากลุ่มแรกในเรื่องของความแรงเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลที่เกิดจากการฉีดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเจ็บปวดที่แผลหรือว่าอาการต่างๆ
อืม
อืม
เนี่ยโอ้โหเอาเป็นเรียกว่า ครึ่งครึ่งคือน่วมนะครับเพราะว่าผลข้างเคียงที่เกิดจาก
ค่ะ
อืม
การเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยโอ้ยเจ็บตัวเลยแต่ว่าผ่านไปวันสองวันหรือสามวันเนี่ยคุณก็จะดีขึ้นนะครับ